นี่ไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Klangthung Channel วันนี้ผมจะมา แกะกล่องนี้ครับทดสอบลองประกอบพอดีผมก็ไม่เคยใช้เห็นพอดีเห็นใน Lazada เลยสั่งมาครับ
การมีตัวแสดง
240 บาท นี่ครับเป็นของสำหรับทาสแมวครับ เอาไว้ใส่ไม่รู้ข้างในมีอะไรประกอบยังไงครับต้องลอง ศึกษาดูก่อนนะครับ นี่ครับสินค้าก็เป็นอย่างนี้ครับ ข้างในก็จะมีซองใส่ นี่ครับมีแล้วก็มีคู่มือ ยาวเหยียดเลยครับ คู่มือการประกอบ ครับในซองก็จะมีแถมอุปกรณ์มา อันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ ครับเอาไว้ใส่ ข้างล่างนี่ครับ สำหรับกรองน้ำไหลกลับ ตรงนี้ก็เป็นถาดข้างล่างสำหรับรองน้ำครับ นี่ครับมีเดือยประกอบยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันเข้ามา ตรงนี้ก็จะเข้าล็อกพอดี อันนี้ก็มีซองใส่ฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์กรองน้ำให้สะอาด ผมก็ไม่แน่ใจครับประกอบยังไงน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แถมมาให้สายยางก็จะเป็นสาย นะครับสายดูดสำหรับให้น้ำพุ่งวิ่งขึ้นข้างบนครับ
2
นี่ครับ
3 โล อันนั้นช่างตอนดิบไม่ต้องหักเพราะอันนั้นเผื่อแล้ว120
23
220 230
ในกล่องนี้ก็จะมีแถม ตัวปั๊มครับ หรือไดเวอร์ดูดน้ำข้างในครับ
อันนี้ก็คงจะน้ำเป็นโลมั้งเอาที่2เหมือนเดิมนะ เพราะอันนั้นมันขาด11 โลไงมันอ่อนไง แถม1 โลนะ แถมเหมือนเดิม
แล้วก็มีสาย USB สำหรับเสียบเข้า
แถมน้ำไง ไปช่างน้ำมันก็คงจะ
ที่ชาร์จมือถือ USB ที่ชาร์จกับมือถือได้ครับ ใช้อันเดียวกัน แล้วก็จะมี
ไปเด้อลูกไปส่งเด้อ
รู
แม่ไปพักก่อน
เอาไหนว่าไม่ไป
นี่ครับ แล้วก็จะมีสอดสายออก
คันหมดเลยถอดรองเท้าเสื้อเขา ถกเสื้อแล้วก็เก็บเนี่ย
สายก็จะยาวประมาณเมตรฝ่าๆนะครับ
ขนเรานี่มันโดนไม่ได้จริงๆนะ เอารถคันนี้ก่อน
ก็ออกมาตรงนี้
เขาทำแม่
แล้วก็มีที่เก็บสายตรงนี้ครับเหน็บ
ที่เก็บสายที่รอคนหมดเลย
เก็บสายตรงนี้แล้วก็ เสียบ
ปะ
ตัวนี้ก็เสียบใส่ที่ชาร์จสมาร์ทโฟนครับ
ช่องแม่ชวนคน
เดี๋ยวเรามาทดสอบเลยนะครับว่า จะแจ๋วขนาดไหนครับ
มีหัวเดียวเนาะ เอาแล้วถุง
ทดลองวิทยาศาสตร์
อ๋อ อ๋อไม่พูดก็ลืมไปก็แค่อ๋ออะไรนะ
นี่ครับตอนนี้ก็ใส่น้ำไปทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กกันเลย
อยู่ไกลแต่ต้องเอามาตรงนี้
นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะมาทดลองเดี๋ยวทดสอบเครื่องกันเลยนะครับว่าใช้ได้ดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็เสียบ ปลั๊กทดสอบครับ นี่ครับแต่ข้างในเราต้องไอ้นี่พอดี ข้างในก็มี นี่ครับมีสวิตช์ กดงัดขึ้นข้างบนครับ ทดสอบว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่าครับ นี่ครับพอเปิดเครื่องแล้วครับเสียบปลั๊กแล้วเครื่องก็จะเริ่มทำงานก็ไฟก็จะเป็นสีแดงครับ แต่จะมีระบบเซ็นเซอร์เวลาน้ำแห้งครับน้ำแห้งก็ไฟก็จะขึ้นแดงครับ พอเครื่องจุ่มลงน้ำปุ๊บไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกฟ้าๆครับ
สีน้ำเงิน
เครื่องก็จะทำงานครับ
น้ำก็จะออกมา
คือระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้คือเอาไว้ป้องกันเวลา น้ำแห้ง
ดูพี่ข้าวก่อนพี่ข้าวเขาทำอะไร
ถ้าเครื่องไม่ตัดก็ถ้าน้ำแห้งมันก็ไดอาจจะไหม้ได้ครับ มีระบบเซ็นเซอร์ได้ดีมากครับไวมากจุ่มใส่น้ำปุ๊บก็จะตัดปิด ได้ทันทีครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ